รักษาจิตรักษากายวาจาใจของเราน้อมเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมพระคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลไปทางไหนก็ให้ระลึกถึงและคุณโยมเมื่อขึ้นรถล่องเรือขึ้นเรือล่องใต้กลับบ้าน ก็ให้มีความ ความ ความสุขความเจริญนะคุณโยม เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังสิมีเป็นบุญเป็นกุศลไปแก่เฮา เราก็ต้องคิดดี ทำดี สร้างความดีใส่ตัวเจ้าของ หนึ่งในครอบครัวของตนเอง หนึ่งในครอบครัวของตนเอง ในครอบครัวของตนเองนั้นก็ต้องให้มีศีลและคุณโยมเริ่มมันรักษาศีลรักษาศีลห้า ศีลห้าศีลของฆราวาสเด้อให้โยมไปจำไปเด้ออาจจะไม่รู้ศีลห้าในศีลของฆราวาส ของทางด้านเป็นผู้สัตตุชน ต้องรักษาให้ดีเด้อลูกเมียภรรยาบิดามารดาปู่ย่าตายายให้อยู่ในครอบครัวเดียวกันให้มีความอบอุ่นด้วยศีล